สวัสดีค่ะ Lukpeach นะคะ ก็สำหรับ Lukpeach นะคะ เป็นศิลปินอิสระแนวเพลงก็จะเป็นแนวป๊อป R&B นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็inspire มาจากตัวเองด้วย แล้วก็ชีวิตประจำวันทั่วไป หรือว่าเรื่องราวของคนอื่นนะคะ วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเล่นของงาน CEA Live House นะคะ ยังไงต้องขอบคุณ CEA Live House มากๆที่ให้โอกาสมาเล่นงานนี้ ส่วนช่องทางการติดตามนะคะ สามารถติดตาม Lukpeach ได้ที่ Facebook Fanpage Lukpeach นะคะ เช่นเดียวกันกับช่อง YouTube Channel เลยค่ะ ส่วน Instagram ชื่อลูกพีชชี่ ยังไงหวังว่าทุกคนจะมาติดตามกันเยอะๆ แล้วก็เจอกันในช่องทางต่างๆนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ Lukpeach นะคะ วันนี้ก็ยินดีที่ได้มาเล่นงาน CEA Live House นะคะ มีบทเพลงมาให้ประมาณ 1-2 เพลงในวันนี้ ก็เริ่มเพลงแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เพลงนี้ชื่อว่า Judge ค่ะ Sorry if I'm be honest to you, but you don't know me. That's what I wanna say. I think you got me wrong, honesty. You don't even know me exactly. So please don't hate me, just not yet, baby. Don't you judge me by what I've said to others, not to you dearly. Don't hate me because this isn't what you're gonna do. Come a little closer, come a little closer, baby, baby. Come a little closer, come a little closer, gotta know me, know you.
Come a little closer, come a little closer, you don't know me. So that's what I'm gonna do. Please don't judge me by what you know you do. See you on my friends list, but that's us friendly to each other. You just wanna know how I'm doing, not how I am truly. Promise me, darling, you can keep my secret. Next day, the whole world knows my secret. You already hate me no matter what, so you've judged me by what I've said to others, not to you dearly. You hate me because this isn't what you're gonna do. Come a little closer, come a little closer, baby, baby. Come a little closer, come a little closer, gonna know me, know you. Come a little closer, come a little closer, you don't know me. So that's what I'm gonna do. Please don't judge me by what you know you do. Come a little closer, come a little closer, baby, baby. Come a little closer, come a little closer, gonna know me, know you. Come a little closer, come a little closer, you don't know me. So that's what I'm gonna do. Please don't judge me by What you know you do. จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงที่ชื่อว่า Judge นะคะ วันนี้ที่เลือกเพลงมาเล่น 2 เพลงก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่พูดถึงเกี่ยวกับปัญหาสังคมนะคะ อย่าง Judge ก็จะพูดถึงเรื่องปัญหาที่คนเราชอบ judge หรือว่าตัดสินคนอื่นโดยที่บางทีเราไม่รู้จักเขาดีด้วยซ้ำเราก็ไปตัดสินเขาซะแล้ว ลูกพีชเลยเขียนเพลงนี้เหมือนเป็น feel ว่าเป็น positive way ในการแบบว่าบอกว่าเข้ามารู้จักฉันก่อนสิก่อนที่จะ judge ฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนตัดสินคนอื่นจากแค่เรื่องอดีต จากแค่เขาผิดพลาดครั้งเดียว หรือว่าจากสิ่งที่เขาเคยเป็นนะคะ เรามองปัจจุบันแล้วก็ดูว่าควรจะเป็นยังไง เพลงต่อไปชื่อว่าหยุดสักทีนะคะ ก็เพลงนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำกับกรมสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็มีพี่กบแฟตบอยนะคะ มาช่วยเขียนแรปในเพลงนี้ พวกเราอยากสะท้อนปัญหาสังคมเรื่องของสุขภาพจิต ซึ่งลูกพีชเป็น mental illness นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ศิลปินที่ออกมา call out แล้วก็ advocate เรื่องนี้มากๆว่า mental illness เป็นปัญหาหนึ่งที่สำคัญในสังคมไทยและต้องได้รับการให้ความสำคัญมากกว่านี้นะคะ เพราะมีคนที่ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จิตใจสำคัญเท่ากับร่างกายเลย ทีนี้หยุดสักทีเป็นเพลงที่เกี่ยวกับการบูลลี่ค่ะ ลูกพีชผ่านการบูลลี่มาจากสมัยอยู่โรงเรียน พี่กบก็เช่นกันค่ะ เราอยู่ในสังคมไทยที่เรามีการบูลลี่กันเยอะแยะ บูลลี่จากชนชั้นวรรณะ จากความแตกต่าง จากอำนาจอะไรบางอย่างที่คิดว่าคนที่บูลลี่เราเขาจะคิดว่า cool กว่า เหนือกว่าเรา มีความเท่กว่า มีความจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ เราเลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันไม่เท่ มันไม่ได้ cool มันไม่ได้ดีเลยในการทำร้ายใครสักคนด้วยวาจา หรือว่าแม้กระทั่งทางร่างกายนะคะ มันไม่ทำให้คุณดูดีเลยด้วยซ้ำ แล้วก็การมีอำนาจก็ควรใช้ไปในทางที่ถูกต้องค่ะ เพลงนี้ชื่อว่าหยุดสักทีค่ะ เธอต้องการอะไรจากฉัน ทุกวันที่เธอนั้นทรมานให้ฉัน ให้จม ให้จมอยู่แบบนี้ ต้องกอดตัวเองเอาไว้ซ้ำๆ ต้องทนคำพูดที่เธอพูดมา ให้ฉันจำไว้แบบนี้ ก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไร ก็ไม่ได้มีใครใส่ใจ ก็ไม่ได้มีใครสนใจว่าฉันเป็นอย่างไร ก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นไร แค่นี้เธอต้องร้องไห้ออกมา อ่อนแอบอบบางไม่มีราคาคือฉันคนนี้ หยุดสักทีได้ไหมคำพูดที่ทำร้ายกันหยุดสักทีได้ไหมกับความคิดว่าฉันเป็นแบบนั้นหยุดสักทีได้ไหมไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่เคยใส่ใจความรู้สึกที่ฉันมี รู้ไหม อาวุธอะไรที่ฆ่าคนตายโดยไร้แผล อาวุธที่เปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งจากดีเป็นแย่ อาวุธนั้นคือวาจาปากที่พูดไม่คิดฆ่าชีวิตคนได้ฉันเห็นกับตาพอโดนกับตัวจึงเข้าใจ คำล้อเลียนที่ไม่ยังคิดยังฝังติดอยู่ข้างในเอาแต่สนุกปากใครลำบากช่างหัวมันแค่นี้ก็ทนไม่ไหวบอบบางอะไรขนาดนั้นคนพูดไม่เคยต้องเจ็บเอยเอยแต่คนโดนทำได้แค่เก็บเอยเอยหัวใจมันมีความจุ แค่รอวันที่มันประทุปุ๊บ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 และในช่วงสุดท้ายนี่ไม่ใช่เพลงเศร้า This is sound of happiness นี่คือสิ่งที่อยากเล่าในวันที่ใจต้องเจ็บจะเก็บเอาไว้เพียงลำพังฉันก็คือเพื่อนเธอเราจะยิ้มไปกับความระยำหยุดสักทีได้ไหมคำพูดที่ทำร้ายกันหยุดสักทีได้ไหมกับความคิดว่าฉันเป็นแบบนั้นหยุดสักทีได้ไหมไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่เคยใส่ใจความรู้สึกที่ฉันมีหยุดสักที หยุดสักที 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 Stop doing like this, talking shit like that. Stop doing like this, talking shit like that. Stop doing like this, talking shit like that. Why you so funny with this? ทำลายชีวิตกัน like that. Stop doing like this, talking shit like that. Stop doing like this, talking shit like that. Stop doing like this, talking shit like that. Why you so funny with this? ทำลายชีวิตกัน like that. Ah, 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 yeah.
หยุดสักที เพราะความรู้สึกฉันก็มี Lukpeach ค่ะ ขอบคุณค่ะ